จะทำงานให้ได้ผลเพื่อให้นโยบายถึงกับประชาชนจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็ต้องให้มหาดไทยอยู่ในความดูแลของพรรคเพื่อไทย เกษตรพาณิชย์
อืม
คลัง
อ๋อนี่สามนี่นะ
ก็เป็นหัวใจ
เกษตรพาณิชย์คลังมหาดไทย
มันจะเป็นหัวใจในการที่
คมนาคมด้วยไหม
คมนาคม
คมนาคมฮะคมนาคม
ดูจะเหมือนจะเอาทุกกระทรวงเลยนะ
แล้วก็มัน
เดี๋ยวให้นักข่าวเขาถาม
ไม่อีกข้อนึง
ไม่ใช่เสียนิสัย เพราะมันเคยเป็นพรรคใหญ่
ปัญหาคือว่าเขาพูดแบบนี้ค่ะ เขาจะยึดกระทรวงมหาดไทยแบบนี้ทำได้เหรอคะ
นายกบอกไม่มีอะไรเดี๋ยวถามท่านนายก
ที่พูดเนี่ยเป็น
นี่ออกมาได้แล้ว
นายก ท่านอนุทินค่ะมีที่ยื่นได้ไหมคะ
มันยังไม่มีอะไรยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลย
เห็นเราทำงานเต็มที่แต่บอกว่าไม่มี
ไม่มียังไม่ได้คุยอะไรกับท่านนายกเลย
แต่ไม่มี แล้วคุยกับท่านทักษิณหรือยังคะ
ก็บอกไม่มีอะไร คุยกับท่านนายกสิครับพี่แหม
น้อยใจ น้อยใจไหม